สวัสดีค่ะ ลูกค้าพบกับน้ำหวานอีกแล้วนะคะ กับรถบ้านสมชายนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ลูกค้ามีรถใช้กันหรือยังคะถ้ายังไม่มีนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ เซลล์น้ำหวานยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกอาชีพออกรถได้นะคะ ลูกค้า อาชีพค้าขายก็ออกได้นะคะ บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ สามารถออกรถได้เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ รถบ้านสมชายนะคะ จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแถมประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ ตรงนี้นะอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะออกรถกับรถบ้านสมชายนะคะ สามารถนะคะเข้ามาดูรถได้นะคะที่ ถนนประชาร่วมใจ สิบหก นะคะ คูซ้ายของเรานั่นเองค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานขอนำเสนอคันนี้เลยนะคะ TOYOTA VIOS นะคะ คันนี้สวยๆ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่นิยมมากๆเลยนะคะ สีดำค่อนข้างหายากมากนะคะ ลูกค้า คันนี้สวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านข้างนะคะ ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเลยนะคะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนมากเลยนะคะ มีสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะคะ คันนี้นะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับล้อนะคะ คันนี้นะคะ เป็นยางใหม่ อาร์ สิบห้า นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ พร้อมแม็กกระทะแบบนี้สวยๆเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ นี่เลยกว้างขวางแบบนี้นะคะ พร้อมยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือครบเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับประตูด้านข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านในนี่สีเบจนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า เกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ หายากมากเลยนะคะสำหรับ วีออส รุ่น สอง ปี สองพันสิบสอง นะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเป็นเจ้าของ วีออส คันนี้นะคะ TOYOTA VIOS นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ เซลล์น้ำหวานยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าทุกอาชีพออกรถได้นะคะ มีไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนนะคะ คันนี้นะคะเฮียกับเจ๊ยังไม่มาใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอแอบขายนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายของเราวันนี้เฮียกับเจ๊ยังไม่เข้านะคะ ขอขายเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่รถบ้านสมชายนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ